เรื่อง
อืม ร้อย
จริงมึงไปพ่อบวชเจ้าในงานบวชกันนะ
อืม
เนี่ยกูให้บัตรเลยจริง
ในบัตรเขียนว่าคืออะไรที่ เชิญรัวมานบรรพชาเจ้าปนาสมรส กี่งานที่นายบ่อยนะ
ที่การพิมพ์บัตรหนึ่ง ใบเดียวของเรากูพิมพ์รวม อันเลยนะเวลาสิบสี่นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าเก้าโบสถ์ สัจจากนั้นนะให้เจ้าหนาเกตก็พอเจ้าหนาเวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุทบกับทุลนอ และจากนั้นจัดการเป้าผู้ไม่เกียรติ
เอา ก็อีปอย ไอ้หนูมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เกียรติแม่ที่เรามองมาที่ไร ป่าว่าที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่ลาบันทีวะ ป่ามา โบบันเราก็ไม่ร้อย
คอยอ่ะ
โบประตวง
อืม ไม่ร้อยเปลือ
ก็ ยังขึ้นโลลอยรัฐบาล รายละร่องปนะหยุดเลย บ้ามา บ้ามากูทำแรงเดียวบ้ามา เราก็ก๋วยเตี๋ยวเปื่อนป่าร่มจีนมาเตะบ้ามา ป่า
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวกูอยากมามั่วกูไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งทีแรก
ยังเนี่ยยังกูยังตอนหนึ่งพอได้ป่าครัว
ตอนเดียวป่าครัวร้อย
เออครัวมันโอ้ไปที่ตอนยางลังวัน ทำไมตอนนั้นครัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางป่าครัว
เออ พอแล้ววะ
ไอ้นี่คือว่าแย่นี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา บัดซี่ก็
ไม่เกี่ยวเลยผมนะ
ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยมองวันนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมาไม่เลย เราใจ กูไม่อยากไปทำอะไรจะรอด
มึงแต่เล็กไม่ใจเมาวันนี้ใช้กับโยเมาครัน
กูเสียใจเลย
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเด็ก
ซอยอ่ะที่เจ็บ
มันยอดกู ลงอบต พ่อกูลงแล้วไม่ใช่ก็ใช่แหละ มึง มันแหละกล่าวย้อนมันว่านุ่นนวยลงตะเปือน กันโบบานรอนใจมึงหยอกกลัวอยู่แล้ว พอถึงเวลากูลงมันหยอกกลัวไปอยู่อื่นกันหมดเลย ว่าว่า
ผมเสียใจครั้นนะเพื่อน
ลำบากแก่ใจแต่ถ้าได้ตัวโลนะมัมพอนะถ้าตัวละหนึ่งกิโลนี่ราคาสองแสน
หนึ่งกิโลนี่ราคาสองแสน
ประโยคอะ
นั่นตะแกหรือจระเข้แหละจ๊ะฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็นไปได้มาจากไหนฮะ
ผมก็ไม่เคยได้แต่ว่าไอ้หมอมันเคยได้จริงเร็วฮะเนี่ยงงมาแต่ไหนหมอตะแกตัวโล
แต่คุยโบใจกูพาเล่นในประโยมซี่อ้าว มันกูพาเล่นประโยมซี่เราขายโบจินมาเลย
ผมไม่จะมันรู้จัก
มีบุญมาถึงดีใจเลยได้ดูดเลยไอ้สาวะว่าข้ามาตั้งนานแล้วไม่เคยไล่เลยอ่ะตั้งแค่ตัวโลอ่ะ พวกนี้ถือว่าว่าของแล้วอ่ะของแล้วอ่ะ มันไม่ใช่รู้ว่าสวยแล้วอ่ะสวยแล้วอ่ะ กูเลยของแล้วอ่ะ มึงว่ามาถึงใจตังนับตังให้กูส่งเซนว่าใบพันทั้งปี นับใบพันให้ส่งเซน ใจตังเซ็ตตามกูคำ
เคย
จีน
จีนว่าเพื่อ
จีนว่า
ลู่ลู่นี่ตะแกลู่นี่มังลองพอไหลมังอ่ะ ว่ามาหนังตั้งหนังไม่ได้ยิงเลยอ่ะมึงว่าเพื่อ
ว่ากันไม่ขำมันน่ารองไม่ตัวใหญ่ๆปะนี่ ว่าตึงขับรถไปเรื่อยๆแต่มันรองเองมันเลยพอทุกลม
นั่นเด้อ
ใจต่างเจ็ดคนที่เกรถออกจากบ้านกูกูสั่งไว้คำ ว่าสมมติว่าในขณะที่ตึงขับรถแต่มันกูลงตึงอย่าจะตกใจยัน
ใช่
เนี่ยกูก็ไม่เคยได้ยินไม่รู้มันร้องเพื่อเล่นอ้าว
นั่นเด้อ
มาป้าจ่ายตังค์เสร็จเสียงว่าขี่รถไปไม่จ่ายตังค์ถึงหน้าศาลคนตกเลนซี่หลอกแล้วมาทุบกูแก่ตาย
จ้าปรีดไป คนเราถ้าทำไรขี้เจ้าเผือนแล้วมันโยเป็นนี้ ทำเริ่มต่อเจอตรงจริง เป็นปัญหาเปล่าๆทีนี้กูไม่แล้วก็ว่าตักแกกูไม่ได้แล้วท่านเออ มึงว่าจะไม่นี่อย่าว่าตัวลูกกันนะตัวจำคำก็ไม่เห็นแล้ว แต่เล็กก็ลุยตักแกจะไม่นี่มีทักตัวก็ไม่ใจรองดังตักแกตักแกแล้วกูไปพบกลางปรุงไม้เรียกว่าโรงอยู่ตวงโรงเปลือ
มัดนา มัดนา มัดนามัดมัดมัดนา
พอกูเดินไปแกตำตาที่คลอง
จัดมา
ตะแกวะกลับเลยกู <laughs> หาเนื้ออยู่ใจตะแกดาแมวแล้วหาเนื้อเวทนาแกตายจริง
ไอ้จงนี้มึงทำอะไรเล่นเตี๋ยวยิ้วตั้งทุกวันแต่เดินคนตกตก
กูจะว่าลูกเครียด
ทำไรก็
ห้าลูกเครียด
หาไปทำไรลูกเขียดพาไปตุ้งเบ็ดไม่เอาไปทำไรพาไปตีตุ้มเล่น ลูกเขียดเออเพราะว่าเขารับซื้อตอนนี้นายกอภิสิทธิ์แกออกตั้งจันดาวเตรียมตัวจัดว่ารับซื้อลูกเขียดตัวระดาจักพาไปตีติง นายกอภิเขียดได้ก็จะซื้อลูกทิศอยู่มึงกำบาว่าพิชิตซื้อลูกเขียดเออ แล้วก็ซื้อไปทำไมเลยลูกเขียดล่ะไปซื้อไปตีตุ้มนี่แหละไม่ไปตีมันใส่บาปกรรมบาปเวรลูกเขียดทำไรไอ้ค่อยอ่ะลูกเขียดจะได้เป็นตัวที่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน นั่นเออก็อย่างนั้นเลยมันเดือดร้อนอะไรกับลูกเขียดมึงกว้างแรกขนาดมันโรงยังไม่มีความทุกข์เลยลูกเขียดโรงเพื่อเครียด เครียดเครียดเครียด เครียดเครียด เครียดเออมันเครียดจอยมันมีเหตุผลเลยแกเครียด เหตุผลเลยแกเครียดกว้างปาดอีจีเจง ปาดว่าเพื่อ อุบาท อุบาทเครียด
ฉันไม่ดูตามาตาเรือ กวาดเอาแกงเนื้อ ตีหนึ่งเหลือพอดี ในกุดหลวงพี่ ไม่มีใคร เอ้าเหตุนางฟ้าเธอมากับบัวพลิก โดพี่ไอ้ไร เพลงโอ้ เพลงสมัยก่อนแปลกเป็น แปลกแปลกเป็น ไอ้นี่กูตื้อว่าเพลงจะอยู่แปลกหันเออมึงเคยฟังเพลงหันไหม เพลงเออเพลงไอ้ร้อยเพลงอะไรแล้วตีว่าไอ้ร้อยก้องเบายาวก้องเบายาวเออไอ้ไอ้ร้อยคนไม่มีท่วม ใช่กูว่าไอ้นายนั่งเราทำแกงกับเบายาวสักเพลงเพลงร้อยคนท่วมมีแต่เพลงขี้ไม่ตก
อ่าเรื่องอิทธิรา อโรใจ
น้องสาว ช่วยจังน้องสาวกับปีไปไหมน้อง
ไอ้เปรต
ไอ้แดงมึงแหละมันว่ากูเหมือนนาเด็ก
อ่ะ เด็กได้เปรตความรู้มันหนาเด็ด
มันว่าเปลือก็เรื่องนะ
มันว่าหนาไอ้เปรต
อ๋อด่ากูว่าไอ้เปรต
เออ
อ๋ออีพี่
แกไม่ต้องมาด่าฉันว่าพิงกี้
นางเอกำการุนเหมือนกัน
คุณลุงว่าอะไรนะ
มากับว่านางเอกมันได้กี่พุนครับ
ขอบใจค่ะ
ไอ้เสียงออกจากแหว กูได้ยินอยู่เฟย น้องสาว มาลมต้องลงบนปีที่น้อง มาได้น้อง
ไอ้บ้า ไอ้คนจรหมอนมิน
เจงมันว่ากูนำลายบูด
น้อย
อันนั้นมันว่ามอนมิน มันโรเปลือเลย แต่ว่ามอนกูมินตุกโลกเลยหญิง ป้าแม่มอแลกินมอว่ามอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอหลาก็เหลืองบ้า
แปลกแปลก
แกไม่ต้องมาคุยกับฉันในหน้าวัว
โอ้ยพี่ มึงอย่าทำอะไร ถึงมึงอีช่วยสักแต่ไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว เหนื่อยแรงไอ้ร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย ผมเมามาจาก ฮาริวาน งานอะไรอ่ะ แต่ว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ร้านบวช งานไรก็ งานแต่งงานที่ร้านบวช งานแต่งงานเลยล้านบวช ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง เออ พอเจ้ากูตายแล้วเนาะ เดี๋ยวน้อย มึงไปอ่านจบกันนะเจงนะที่ร้านบ่าวกูแต่งงาน อืม
แล้วนายบองหลาดิก็มีลูกเหมือนกันลูกก็มีแล้วนายสมอมีเมียหรือเปล่าลูกมีแต่เมียไม่ครับอ้าวมีลูกได้ยังไงไม่มีเมียเมียเมียแต่ว่าตอนนี้เมียมันตีเจ็ดหัวคำได้แล้วอะไรตุ้มครับ กูต้องม่อมจ่าตุ้มไม่ได้ ที่เจ็ดหัวคำเออลำบากคนพอจุนเลยเมียก็ไม่ไกลข้าวแก่ทำงานไรก็ไม่ค่อยบังเกิดผล คนพอจนเลยทำงานอื่นอย่าว่าที่เดินขนาดว่า มึงกินเลยแรงกายก็ไม่มีคนพอจนเออก็ก็เหมือนยางเจ้าที่จี้ช่วยอดเลย อดเจอลำบากแก่ตายเมียไปแล้ว ทีนี้ลูกได้มี ครอบครัวมีบ้านมีเรือนหรือยัง นะฉันจะได้ส่งเคราะห์ให้ลูกเรากระหม่อมก็ได้พวกไล่คนแล้วพระเจ้าค่ะอ๋อเลยพระเจ้าค่ะ โอ้มีสามีหลายคนแล้วครับ สามีตอนนี้ได้กี่คนแล้วรวมรวมสามีตอนนี้ของลูกก็ประมาณสี่สิบหก แล้วลูกกี่คนลูกประมาณแปดคนแล้วทำไมสามีเยอะคนหนึ่งไล่พวกล่ะ นั่นเนอะกูไม่จะธรรมดานะจะตาบันกูอ่ะ แกงี้ตายแล้วแต่ตัวผีเผือนนั้นได้ลูกเลยไหมได้ลูกเลยไม่จะได้พวกที่อยู่แต่ส่วนเลย นั่นตัวผีเผือนตัวยิ่งไม่ได้พวกที่เออ ใช่ไม่รู้มันเป็นพิธีชื่อเคยไม่เอาเลยอายุสามสิบวันเลยชื่อเปลืออิมารุซิ ชื่อเปลือก็อิมารุซินามสกุลเลยเราดอมาแซะ เธอกำยูเคล้าก็ไปพนัน เออเอาไม้ให้ได้กับเด็กข้างบ้านกู ฮันเออมาแต่ลูกมาแต่บ้านพี่บนอยู่ตรงกลาง ฮันเออพี่บนอยู่ตรงกลางนุ่งว่าอยู่กลางบ้านกูเอาไม้กูแรงให้ อายุสามสิบว่าแล้วมันไม่มีเมียตีลูกเบาแค่ชื่อเปลือเดกูซิง พาไปเช็คของมึงเอานะ ร้อยแก่ไตก็เลยบัวมอก็ลำบากลำบากอยากกินไม่ใช่พึงเคยฮันน่จริงเออชีวิตเกิดมามันต้องต่อสู้นะลำบากยากจนไม่เป็นไรฮันในลมจนมานานจริงมึงแหละเผื่อนก็จะก็ได้สร้างแมคโครอ่าเผื่อนก็ได้สร้างรถไถ นี่เราไม่ลำบากแก่ตาย กูตำเปลือยได้สร้างสิบล้อหมอ ฮะว่ากูนี่ตำเปลือยได้สร้างสิบล้อกับเขามั่งแต่มึงได้อยากที่สร้างสิบล้อมึงเอาทางมากูจักเบิ้ลนะ เบิ้ลหนึ่งพอสร้างสิบล้อเออตำเปลือยซื้อรถตีบระงากัน ไม่ได้สิบล้อเลยไว้ชัด อย่าเรียกว่าอย่างกวดถมอยู่ อย่างกูตีใต้จับเปรตแบบโปรๆจะได้ละจริง
วันนี้เดินทางมาเลย
ครับผมอยู่บ้านกลางงานไม่จะได้ทำไรวันนี้จะว่าตะแก่ใคร
หาตะแก
ครับ
โอ้ขายได้เหรอ
ครับเป็นชัดเจนจากกิจคุณห้ากันหนักวันนี้
ก็ขายราคายังไงนายบองหลา
เออคือจะว่าตัวละสามขีดนี่ราคาอยู่ที่สองหมื่นบาท
สามขีดนี่สองหมื่น
ครับ
แล้วได้มากหรือเปล่า
มาไม่เดินหากันเคยได้แรงว่าตะแก่แล้ว ฮีวันนั้นไปได้มาตัว ไปได้มาตัวหนึ่งช่องกำครึงจีนมาเล่ก็มารอที่จังยกผมก็ไม่ดูจำพลือผมเข้าไปในบ้านหลักให้กินลูกกัวไปห้าหน่วย ออกมาถึงจีนแรงกลิ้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 ง จีนว่านี่นี่นี่ตะแกลู่เนี่ยมันอยู่ในอูซ่อมหลอกไม่เอา แห้งมังคิงลูกไพรก็ไปเลี้ยวว่า พอจีนรู้รู้กับลำบากแก่ใจแต่ถ้าได้ตัว